สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ โอ้ม่วนบ่พี่น้องม่วนบ่
พอดีมันได้ขึ้นเม่นพอดีเลย
โอ้ทดสอบโอ้ คนหลายคนหลายพี่น้อง เยอะมากเลยนะครับวันนี้บรรยากาศด้านหน้านะครับฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
โอ้ คนหลายครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ม
สวัสดีครับ
เข้ม
ครับผมครับ โอ้บรรยากาศโอ้โทษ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 โอ้ม่วนหลายม่วนหลายม่วนหลายครับพี่น้องโอ้เปียกลื่นเปียกให้เบิ่งบรรยากาศ หลังจากคอนเสิร์ตจบนะครับ สวัสดีครับ โอ้
ขอโทษค่ะขอทานไปค่ะ คนเมาค่ะ
เมาเมาแล้วมันจังม่วน เมาแล้วมันจังม่วนครับบรรยากาศหลังเลิกคอนเสิร์ตนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ
ใช่ดูตอนไม่เมาด้วย
คนเยอะมากเลยครับวันนี้ คนเยอะเต็มสนามเลยครับ ขอบคุณครับม่วนบ่ครับ โอ้ม่วนเดี๋ยวเจอกันอีกเจอกันใหม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดินทางปลอดภัยครับ
จ้าหกสี่เอลแทงตำก็ซ้ำหมดปี
เอาคนหลายครับวัดสีชมพูนะครับ ผมว่าสิมาอาบน้ำเห็นพี่น้องหลายก็เลย อ่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ
กล้องก็ไปเป็นกล้องไม่ได้ก็ต้องไปบ้านกล้อง
ม่วนบ่
มวนอยู่
เจอกันใหม่ปลายเดือน อ่า เจอกันใหม่ปลายเดือน เจอกันใหม่ปลายเดือน
อีนี่กิงกูเห็นคลิปอยู่
คน
อีนี่กิง
เจอกันใหม่ปลายเดือนครับพี่น้อง เอากิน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 โอ้เกือบลมมอนมาครับพอกันไหมปลายเดือนครับ ตอนนี้เรามาที่บ้านพักคนชรานะครับอุ้ย
โอ้ยเบียกมางานกันภาษา
อย่าจมมันสิบ่ถึงเลขงวดหน้า
ถือคือการให้จอมเป็นถือขอยจะบอกให้เลย บอกไปเด้อ โอ้ว่าโอ้ว่าถือย้อนหยัง
อาบน้ำเลย
ย้อนยัง
นายกปะปา
นี่ไงไปอาบน้ำเลย
อายุปะปา
เอาแล้วตายป่ะ
ไว้
อ๋อ เก็บไปอย่ามาเสือเสือซาซาอยู่นี่
เอาว่ามันจิได้เก็บของลงกล่องมันจิได้โยนจะคนบ่
ก็แล้วแต่
เจ้ามัน
ก็แล้ว ก็แล้วแต่
เออเดี๋ยว
เพื่อนบอกพี่โบเขาแล้วละคุณ
ผู้ใดก่อผู้ใดก่อเอิญ
พี่โบเขาเสร็จแล้วเห็นไหมหน่อยพี่โบ <laughs> พี่โบเห็นแล้ว พี่โบเสร็จแล้วอะ
อันพี่น้อง
สวัสดีแม่หลวยครับ
มาผูก
สวัสดีแม่หลวยครับ
มาผูกแขนให้ยาไล่นะเด้อมื้อนี้ยาไล่เตยล่าจนจบ
สิบเตอร์จะได้บอดยืนอยู่ตั้งหลัง
ซื้อลอยกับบ่ได้ พี่น้องยาไล่เตยล่าจนจบพี่น้อง ยาไล่เตยล่าน้ำมนต์ แม่นเตยล่าจนจบ
อันที่แรกว่าสิลง อันพ่อใหญ่อันโจรยืนอยู่ทั้งหลังคือมึง
หันไปเอาจ้า
อาจารย์
โดนจังจังเห็นบ่ละวะ
เอาแล้ว
ได้เตยแม่ห่างคุณเด้อเอาเอาไปหาอาบน้ำครับโดโชคดีนะครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนนะครับ เหมือนเราเคยรู้จักกันคน
ใช่ไหม
เออ
นะรอ
อยุใส่เหรอตะกี้เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบอเขาก็รู้จักพี่คือกัน
จำจำจำไฝได้ไง
น่าเห็นปะ
เออแต่ก่อนเป็นเพื่อนในเฟซอยู่
บอหนูสมัครเฟซใหม่แล้ว
ใช่ไหม
หนูรู้จักพี่อยู่ตะกี้พี่เห็นหน้าอยู่แต่วันแดงเห็นบอ
เออเออใช่ใช่ตะวันแดงตะวันแดง
น่าเห็นบอว่าแล้ว
ฮะ แม่นแม่นเอก แม่เสียแล้วกลับเลย เออ แม่เสียกลับเลย เอาเดินทางปลอดภัยพี่น้องสุขสุขคนอยู่ดีไม่แห้งพอกันไหม bye bye จุ๊บจุ๊บไปอาบน้ำก่อน
เจ้าคือว่าไปอัน
ไปหยัง
ซอยคุณเอกเนี่ย
เอาไปจะไหนข่อยบ่มีรถ
บ่แล้วไปซอยเล่าแหม่แม่แล้ว
เออกะสิส่งเงินไปให้เราอยู่
ไปนำหานำไปซอยกันตัว
ตลกเขาก็เศร้า ตลกเขาหลายแล้วล่ะ อะพอกันคลิปหน้าอันนี้พี่น้องครับ วันนี้คลิปรวมรวมนะครับ คลิปรวมรวม
ผมไม่การใช้เดี๋ยวมีบ่
ยัง
กระดาษเช็ดซิว
บ่ละเนาะ
ล้างเบิด
มานางไก่ยายดูเนาะ ให้ให้นั่ง ให้นั่งไกลๆนั่งไกลๆไม่เผาเนี่ยคอยสิว่าให้ฟังเด้อ
นั่งพูดนั่งนั่งพูด
อยู่นี่ทั้งหลายได้พี่หลอง
คอยสิว่าให้ฟังเด้อกับข้าวข่อยมีอีกถุงบักใหญ่หนึ่ง
เจ้าไปกิน
ถ้ากิน
เจ้าไปกินน้ำนั่นไหน
ฮะ
ให้แม่
เอามามาเห็นไหม
ถ้ากิน
เขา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 ไหนเขาเขาก็ได้แม่มาเขามา
รอบ ถ้ากินรอบอันนั้นรอบมิดไนท์เฮา
ที่ที่
ไม่หอดรอบมิดไนเดี๋ยวนี้บ่ทันมิดไนทีเดียวนี้
บ่
โอ้
นอนยังไงเงียบปิดเย็นจ้อยอยู่บ่มี
ปะ
บ่มีผู้ใด
อยู่นี่ทั้งหลายเนี่ยอันแม่ในโล่งแนวอยู่ด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อันนั้นโล่งเย็น
ฮาลาเขาว่า
เดี๋ยว
ว่านมานอนโว้ยกูบ่มาเมียมันดอกทั้งนี้ก็มีแตะโลเฮ้อมีแตะ
เดี๋ยว เดี๋ยว คือคือ เดี๋ยว
หน้าเลี้ยงหมดเลย
คือว่าบ่ใส่กางเกงใน
บ่ใส่เดียวผ้าล่มใส่น้ำเมียไปดูเมียโอ้
น้ำลงเยอะเลย
โอ้
อ๋อ
น้ำร่มใส่ผ้า
น้ำ
ทั้งจมทั้งเปียกเปียกปัดนี่กับนุ่งเปียกตรงนี้นี่มันแห้งคาตัวได้นี่นะเศร้า
พาลงไป อาหารแซ่บ
จากนี่ไปหุ่นมันไกลนะ
อ๋อเจ็บบางอันเนี่ยบ่เนี่ย
เขาเสียบได้นี่เขาห้อน
อันเนี้ย
คือกันล่ะ
ได้นี่
เจ็บบางพี่ตั๊กแตน
นั่น
อันนี้ของอัน
ทอดไปใกล้
เกาห้องยังแต่นั่งคล่อมคล่อมแซ่บอยู่
พี่แดง
ๆมาจิ้มอย่างเงี้ยงค่ะ
อืม ก็อันนี้ก็แซ่บด้วยอันนี้ก็แซ่บอืม
แต่อันนี้แต่กรอบมันขยะมันมีไก่
จาก
ที่ไปเอาน้ำพริกปลาทูมากินกันนะเลย
อืมเป็นไงล่ะ
กินแล้วมันแม่น่ะนั่นจิ้มเอาจิ้มจิ้ม
อืม
อันใดนี่
ปลาเนี่ย แกไม่ได้ไม่ได้หวงกันแกไม่ยังบุกวักเลย
โอ้จะจะเฝ้าเผยเนาะ
อืมผู้ใดก็ได้พักตมอะ
ครับบางแรง
เอิ้นเจ้ามากินเจ้าคือว่ามา
โอ้
เลขบ่ถูกเลขบ่
คอยบ่ถึกเลขอะ
ไปยังไปยังไง
คอยบ่ถึกเลข
ผ่านบางเกียงของน้ำมูมาถึงเลย
อยากจะไปเชียวเอามาให้บ่เอา
เรียกออกแล้วมีเหียเตะเกียเตะจะมาหมด
มันออก 404เหงื่อเขาจะพักๆๆๆออก เพราะว่าแม่มึงเอ้ยกูซื้ออัน
แม่ สีนะ
414
ไม่ใช่จดวันลอตเตอรี่ใช่ไหม
มันออกไกลกันก็บ่ได้แหม
แม่นมันออกใกล้ๆเหียเตะเหียเตะ
บอกว่าถึงห้าถึงรางวัลที่สามที่สี่ก็ได้แถว
เอานี่ก็คือกันเฮาก็เสี่ยงอยู่นี่
บ้าน บ้านตรวจอยู่ลอตเตอรี่อยู่นี่
แต่สองใบก็ถือยาก
บ่รู้ดอกเขาเขาตรวจอันอันที่ว่าถูกกันเขาตรวจให้อยู่กับบ้านเนี่ยอันนี้อยู่กับเจ้าของมืดนี่
รวดแล้วมันวางไหน
แต่สองใบก็ถือยากเนาะ
แล้ววันที่หก
โอ้มาจำคักจำแน่เลยวะ
อู้แจ่วบองแซ่บอีหลี แล้วเฮ็ดแนวนี้มาให้อีกได้มื้อนี้
ไปเนี่ย
เอื้อยข้อยแล้วเออพี่แดง
น้ำก็อาบแล้วเด้อจะว่าบ่จะว่าบ่อาบ
แล้วเฮ็ดแจ่วแบบนั้นมาให้อีก ข้อยอาบแล้วเด้อ
เนี่ยก็อาบแล้วบ่มีงานเฮ็ดเที่ยวแต่อาบน้ำซักผ้า
ไป ไปอาบน้ำไปอาบน้ำกับพ่อแหลมเมื่อกี้น้ำไหลเขาเต้นเขาพากันแล่นกันนะ มันสบายสบายเรา
บ่ต้องฟ้าวดอกมือนี่เขาไปอุบลอุบลไกล
บ่ฟ้าว ไปนอนอุบลสองคืนพู้นบ่
อืม
เอาบอกเอาบอกว่าคือว่ามีงานที่ดำ
อืมมันสิสี่
มีงานวันที่เท่าไหร่บุญ
งานวันที่สี่วันที่สี่
ที่
หยุดสองมือนะหยุดสองมือนะก็ต้องสองสามก็หยุด
ลุกงานนำข่อยนี่
งานวันที่สี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อืม นอน
ข่อยคิดว่าหมาข่อยยังไงข่อยเขาเบิ่งหมาข่อย้เนี่ย
โอ
ดูว่ามีน้ำสอดฉากค่ะ
หืมหมู่นั่นสิไปเปิดเต้นหมู่เขาบักใจหมู่น่ะมีอันกันตาดเด้
อย่างคือบ่ดูเนี่ยเขาว่าน้ำท่วมโคราชสีชงสีซึ่งเขาจะไปทางไหนได้อะข่าวด่วนมาเมื่อคืนน่ะเอาเบิ่งตัวอืมดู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 
มันท่วมทั้งพุ่นทางเขียวพู้น
โคราชโน้นสูงเนี่ยทางเขาจะไป
เขาก็โจมรถแล้วแม่
อืม
ยกรถยางขามมาเลย
เนาะ จอดหัวหน้าสุว่าไปมันทั้งใจพุ่มไปใจพุ่มก็ไปจอดบ้านแม่ลาบเป็ดลาบไก่กินก้อนสุยังไปอย่างดอกสองคืนพุ่นดอกกันดอก
อืม อืม
เอาสิว่าคืออัน
ไปนอนอยู่บ้านเจ้าอะ
สิว่าคือหนังเรียงอัน
ฮะ
เอียงก็
บ่แม่นบ้านเนี่ยไปจอดตรงอู่รถเลยฮะ
พี่สมสมหวัง นะแม่ถ้าหมาล่ำเขาบ้านสิว่าคืออีสมสมหวังเลยนะ
บ่เข้าบ้านไปไปอู่รถ
เขาแบกเอา เขาแบกเอาหอดอันคันบันไดไหม
น้ำการ์ตูนเอาเลยอยู่หั่น
มาพี่น้องมาพ้อกันใหม่ครับ
อันนึงมันเผาอันนี้มันหนึ่ง
อืมมันพออันอันอันทอด
อันนั้นอิหยังหะนึ่งไก่บ่
นกเจ้าฟัน
มาไม่ดีม บักดีมที่ขอประมาณ
พักหนังเสร็จคือแซ่บอยู่
กินเขาวะ
ดูก็มองปลาแดกไหมพวกพักก็มองปลาแดกไหม
โอ๊ย
อู้ลืมเอาน้ำมากิน
มึงน่าไม่ได้คน
เอาวะเนี่ย
เอาน้ำมันแม่เอาน้ำมันแม่เจ้าขวดนะ
เออเอาเออเอามาละมา
ไม่แก้
แต่ว่าจิแปวนู่นก็กับบ่แปลเอาดอกไปที่เดียวเลย
ไปใส่เดินไปเทีเดียวไปใส่
ไปรถ
ไปรถไปพร้อมกันที่เดียวเลย
โอ้ยจะเป็นใหญ่สักแล้ว
พอเยเรียมมา
สมัยแต่ก่อนนี่เขาตายอยู่บ้านนึงเมียงไหนก็นอนห่มผ้าว่าสันที่แม่น่ะ
พอเยเรียมยังว่า
เดี๋ยวนี้สิว่าเบา
เจ้าเป็น
พอเยเรียม
เนี่ย
เจ้าเป็นคนย้านปานนั้นแม่
มาอีหามเอ้ยยังว่าเจ้ากูสิอยู่ได้ว่าบุกเข้าไปหอดเขากำลังแต่งหน้ากันทวนทวนอยู่นะพอเยเรียมมา
คอยว่า คอยว่า เอาอันฉันก็มานอนเล่นอยู่เพิ่นก็บ่เอิ้นแม่เนาะพะนะคอยไปนอนเล่นเทิงรถนะ
เอาก็ว่าบ่มาดอกมือนี้ก็ว่าสิเนาะ
เด็กน้อยรถคันนี้
เอาเฮ็ดเวียกแล้วแม่
รถจอดได้ถือสารลู่ลู่เข้าไปในศาลาพุ่น
อืม
ผู้ใด
แล้วยก
ไป
เด็กน้อยครับนี่
ไปเห็นคนนางสัปดาห์ไปว่ามันไทยเฮาคนนี้มัน
เออ
อืม
มันไม่บอกทั้งหัว
เขาหัวเราะมาตัวเขาเห็นคนนั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ยเขาว่าเอาใส่เข้าเขาไปตัวนะครับเดี๋ยวหาสัตว์เดี๋ยวเขาไปเอ้ามันก็คนดอยไปหา
เขายังกลัวนี่เขายังสิ่งที่เวลาเขาสวดมนต์อะไรแล้วนี่
นอนพนมมือโขลย
มองดูเขาทุกระยะนะว่ายานนะ
ออกกันคลิปหนาครับพี่น้อง